สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเป็นช่วง ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดือนธันวาละก็ได้เจ้านี่มาเป็นถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันเลยนะครับ โดยกล่องนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Cordyceps Plus เม็ดละ600มิลลิกรัมครับ30แคปซูลผมยังไม่ได้แกะนะ ก็เหมาะกับช่วงปีใหม่ครับซื้อไป ฝากกันเป็นของขวัญ ส่วนในเรื่องของสรรพคุณของถั่งเช่าคงไม่ต้องอธิบายนะ นี่แกะมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะได้มาเป็นห่ออย่างนี้แล้วก็มีขวด เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ยังไง30แคปซูลจริงๆแล้วผมว่ากินวันละเม็ดก็พอแล้ว ไม่เปลืองไม่เปลืองสำหรับพิกัดสำหรับเช็คราคาแล้วสั่งซื้อเดี๋ยวไปแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ นี่เปิดออกมาเป็นแบบนี้เลย ซีนมาอย่างนี้คือของใหม่มาเลย เนี่ยครับ ในขวดก็จะมี สารกันชื้นอันนี้กินไม่ได้นะฮะใส่ไว้ ไม่ให้มันเกิดความชื้นในขวด สำหรับผมเองถ้าผมกิน จริงๆแล้วไปดูข้างกล่องเลยว่าจะกินปริมาณสักเท่าไหร่บางทีมากไปน้อยไปก็แล้วแต่เราเอาให้มันพอดีเม็ดหนึ่ง หนึ่งแคปซูล นะครับ คือถั่งเช่านี่เป็น ที่ผสมมัลติวิตามินนี่ก็จริงๆแล้วก็เสริมอาหารนั่นแหละ ในส่วนที่มันขาด อะไรประมาณนี้ สนใจก็ ในลิงก์นะครับเดี๋ยวแปะเอาไว้ให้นะครับในทุกๆค่ายไม่ระบุว่าค่ายไหนนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับบ๊ายบาย